หนุ่มโรงงานใส่รองเท้าขาดมาทำงาน สาม เดือน เพราะเงินที่จะซื้อรองเท้าใหม่ เขาเอาไปซื้อยาให้แม่ ต้นอายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ เงินเดือนแค่ หมื่นสองพัน อาศัยอยู่กับแม่ในห้องเช่าเล็กๆ ชานเมือง แม่ป่วยเป็น ต้องกินยาทุกวัน ค่ายาเดือนละ สี่พัน แค่นี้ก็เกือบครึ่งเงินเดือนแล้ว ต้นตื่นตีสี่ทุกวัน ขี่จักรยานเก่าไปทำงาน ระยะทาง สิบ กิโล เพราะประหยัดค่ารถ เพื่อนร่วมงานสังเกตเห็นรองเท้าต้น พื้นขาดผูกเชือกพันไว้ เดินลากขา ต้น ทำไมไม่ซื้อรองเท้าใหม่ ดูน่าอายนะ ทำงานโรงงานใหญ่ขนาดนี้ ต้นยิ้มเฉยๆ เดือนหน้าครับ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ ความจริงคือ เงินที่จะซื้อรองเท้า ต้นเอาไปซื้อยาแม่หมดแล้ว แม่ขาดยาไม่ได้ แต่รองเท้าขาดยังพอทนได้ ช่วงพักกลางวันเพื่อนคุยกัน ต้น นี่จนเพราะแม่นั่นแหละ เลี้ยงแม่คนเดียวก็หนักแล้ว ใช่ใช่ ถ้าเป็นกู กูส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา ตัวเองจะได้มีเงินใช้บ้าง ต้นได้ยินหมดแต่ไม่โต้เถียง เขารู้ว่าคนที่ไม่มีแม่จะไม่มีวันเข้าใจ กลับถึงบ้านแม่ทำข้าวรอ ข้าวต้มกับไข่ต้ม อาหารเดิมๆทุกวัน แต่ต้นกินอย่างมีความสุข วันหนึ่ง หัวหน้าโรงงานใหญ่มาตรวจงาน เห็นต้นทำงานตั้งแต่เช้ามืด หัวหน้าสังเกตเห็นรองเท้าขาด แต่ต้นทำงานไม่บ่น ไม่หยุด ขยันที่สุดในแผนก นี่หนุ่ม ทำไมไม่ซื้อรองเท้าใหม่ รองเท้านิรภัยสำคัญนะ ต้นก้มหน้า เดือนหน้าครับ ผมต้องซื้อยาให้แม่ก่อน แม่ผมป่วยครับ หัวหน้าเดินไปถามเพื่อนร่วมงาน ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดของต้น ต้นมาทำงานแรกสุดกลับช้าสุดทุกวัน ไม่เคยขาด ไม่เคยลา ทำโอทีทุกครั้งที่มี เขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ให้แม่ ตัวเองกินข้าวห่อมาจากบ้าน น้ำก็กินน้ำเปล่า หัวหน้าเงียบไป มองดูต้นที่กำลังทำงาน รองเท้าขาดเสื้อเก่า แต่ทำงานเต็มที่ อาทิตย์ต่อมามีประกาศจากบริษัท ต้นได้เลื่อนเป็นหัวหน้าทีม เพื่อนร่วมงานตกใจ ต้น ทำไม เขาทำงานมาแค่ปีเดียว หัวหน้าประกาศต่อหน้าทุกคน คนที่ดูแลแม่ได้ดีขนาดนี้ ย่อมดูแลทีมได้ดี คนที่ซื่อสัตย์กับครอบครัว ย่อมซื่อสัตย์กับบริษัท ต้นคือตัวอย่างของพนักงานที่ดี ขยัน อดทน เสียสละ นี่คือคุณภาพของผู้นำ เงินเดือนต้นขึ้นเป็น สามหมื่น มีโบนัส มีประกันสุขภาพให้ครอบครัว ต้นกลับบ้าน กอดแม่ร้องไห้ แม่ครับ ผมได้เลื่อนตำแหน่ง เราจะไม่ลำบากแล้ว แม่ลูบหัวลูก แม่ แม่ภูมิใจในตัวลูก ไม่ใช่เพราะลูกได้เลื่อน แต่เพราะลูกเป็นคนดี ต้นพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลดีขึ้น ซื้อยาดีขึ้น แม่ค่อยๆแข็งแรง เพื่อนที่เคยดูถูกมาขอโทษ เราผิดแล้วต้นที่คิดว่านายจนเพราะแม่ ต้นยิ้ม ใครคิดว่ากตัญญูแล้วจน มาดูชีวิตผมสิ ผมรวยเพราะมีแม่ ตอนนี้ต้นเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิต เงินเดือนหลักแสน ซื้อบ้านให้แม่อยู่ แต่ต้นยังเก็บรองเท้าขาดคู่นั้นไว้ เพื่อเตือนใจว่า ความลำบากไม่ได้มาจากการดูแลพ่อแม่ แต่มาจากการไม่มีโอกาส และโอกาสจะมาหาคนที่มีคุณธรรม จำไว้ คนที่ทิ้งพ่อแม่เพื่อความสบาย จะไม่มีวันประสบความสำเร็จที่แท้จริง เพราะความสำเร็จที่ยั่งยืนมาจากการเป็นคนดี มีความกตัญญู รองเท้าขาดสามารถซ่อมได้ แต่จิตใจที่อกตัญญูซ่อมไม่ได้ วันนี้ถ้าคุณกำลังดูแลพ่อแม่ อย่าท้อ สักวันคุณธรรมของคุณจะส่งผลดี